งานของเราก็จะพยายามจะช่วยผู้พิการที่ไม่สามารถขยับได้ช่วยเขานะครับโดยการใช้เซ็นเซอร์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็เอามาสร้างคำสั่งเพื่อให้เขาควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ ซึ่งเราจะใช้สัญญาณชีวการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณสมองนะครับก็ตรงนั้นเขาจะเรียกว่า brain computer interface เชื่อมต่อนะครับมนุษย์กับเครื่องจักรโดยใช้การเคลื่อนไหวของใบหน้าและลิ้น เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันจำนวนผู้พิการนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับมีจำนวนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆก็ตามซึ่งโจทย์ตรงนี้ครับเราอยากจะพยายามสร้างเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกบางอย่างนะครับให้สำหรับผู้พิการผู้พิการมีหลายระดับมากซึ่งเป้าหมายตอนนี้ที่เราต้องการก็คืออยากจะช่วยผู้พิการที่สูญเสียการเคลื่อนไหวตั้งแต่คอลงมา โดยปกติพวกเราก็จะทำงานเกี่ยวกับในส่วนของการเชื่อมต่อมนุษย์กับเครื่องจักรหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ตามนะครับซึ่งเราจะใช้สัญญาณชีวการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณสมองนะครับก็ตรงนั้นเขาจะเรียกว่า brain computer interface ปัจจุบันก็คือยังยังมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ประสิทธิภาพยังไม่ไม่ดีมาก ตรงนั้นจะเหมาะกับผู้พิการที่รุนแรงขั้นรุนแรงมากๆครับส่วนสำหรับงานของเราก็จะพยายามจะ ช่วยผู้พิการตั้งแต่คอลงมาใช่ไหมครับที่ไม่สามารถขยับได้แต่เขาจะยังเหลือในเรื่องของการเคลื่อนไหวของใบหน้าแล้วก็กระพริบตาได้นะครับ ตรงนั้นเราก็พยายามจะช่วยเขานะครับโดยการใช้เซ็นเซอร์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็เอามาสร้างคำสั่งเพื่อให้เขาควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ตรงนั้นก็จะทำให้เขาทำกิจวัตรประจำวันได้ง่ายขึ้นนะครับมีการเคลื่อนไหวแบบอิสระมากขึ้นเราก็เลยเสนอในเรื่องของการเชื่อมต่อมนุษย์กับเครื่องจักรโดยใช้การเคลื่อนไหวของใบหน้าและลิ้น อย่างที่เราทำกับในกลุ่มของผู้พิการใช่ไหมครับก็แน่นอนเลยก็คือในเรื่องของปัญหาในเรื่องของสังคมต่างๆในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ ผมว่าไม่ไม่มากก็น้อยที่เราจะพยายามช่วยตรงนี้ได้ เราคาดหวังว่า อุปกรณ์นี้จะมีในส่วนของต้นทุนถูกลงนะครับแล้วก็ผู้พิการสามารถเข้าถึงได้เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำให้คนไทยได้ใช้ผู้พิการต่างๆที่ที่อยู่ในประเทศเราได้ใช้ถ้าเป็นไปได้ก็ก็สามารถส่งออกได้ก็ก็เป็นประโยชน์ที่ดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สำหรับการศึกษานะครับมันก็จะเป็นเหมือนการสร้างต้นแบบสร้างองค์ความรู้ให้นักศึกษาของเรานะครับได้มาศึกษาหรือก็เรียนรู้ในเรื่องของการเชื่อมต่อมนุษย์กับเครื่องจักรนะครับด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งงานวิจัยของผมนะครับได้ทำร่วมกับอาจารย์เจริญพรเป็นทีมที่ช่วยกันในส่วนของทั้งดีไซน์ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ในเรื่องของการทดลองด้วยครับ
ในกระบวนการทำวิจัยนะครับพอเราได้ คิดค้นหรือว่าเราเราได้รับโจทย์กันมาแล้วนะครับเราก็ทำการศึกษาครับว่ามันมีความเป็นไปได้ยังไงบ้างนะครับที่จะ สร้างตัวอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการควบคุมรถเข็นนะครับ ก็พบว่าตัว Piezoelectric Sensor ครับมันสามารถที่จะใช้นะครับในการตรวจจับการเคลื่อนไหวเปลี่ยนพลังงานกลจากการขยับใบหน้าของคนนะครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ครับเราก็เลยทดสอบเอา Piezoelectric Sensor นะครับมาทำการ วางบนใบหน้าครับในหกตำแหน่งนะครับก็คือบริเวณตาตัวแก้มเพื่อที่จะทำการทดสอบเซนเซอร์ครับ หลักการของ Piezoelectric Sensor นะครับคือมันจะรับการเขาเรียกว่าเป็น force sensor ครับมีการเคลื่อนไหวมีการขยับนะครับมันก็จะไปกระทุ้งตัวตัวแผ่น force sensor ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ส่งคลื่นไฟฟ้านะครับเข้ามายังตัวของตัวประมวลผลของเรานะครับแล้วเราก็จะเอาคลื่นไฟฟ้านะครับไปแยกสัญญาณว่ามันถูกกระตุ้นมาจากตัวเซ็นเซอร์ตัวไหน เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการสร้างคำสั่งในการควบคุมรถเข็นอีกครั้งนึงครับแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์ขึ้นมาครับเพื่อที่จะทดลองนะครับให้กับผู้ทดลองของเรานะครับได้ลองเอาไปใช้ควบคุมรถไฟฟ้าจำลองซึ่งเป็น virtual wheelchair พอทดสอบใน virtual wheelchair เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลยเอามาใช้กับทดลองกับตัว wheelchair เป็นตัวจริงตัวนี้ครับผม ยกตัวอย่างอย่างเช่นกระพริบตาข้างซ้ายกระพริบตาข้างขวาหรือว่าเลื่อนนะครับเลื่อนเลื่อนก็คือเราใช้วิธีการกระพุ้งกระทุ้งแบบข้างแก้มอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้มันขยับ ครับแล้วก็จะไปบังคับรถเข็นครับ ตอนนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือสามารถที่จะสั่งให้รถเข็นนะครับสามารถจะเดินหน้าได้ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ถอยหลังคือสามารถจะเคลื่อนที่ได้ทุกที่ครับที่รถเข็นสามารถที่จะเคลื่อนเข้าไปได้ เราได้รับการสนับสนุนทุนจากสถาบันส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อความเป็นเลิศจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับในส่วนของทุนวิจัยส่วนบุคคลนะครับจำนวน หนึ่งแสน บาท ในการทำตัวงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เราได้รับการสนับสนุนนะครับเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็สถานที่จากสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ในงานวิจัยชุดนี้นะครับเรา ได้ส่งตีพิมพ์นะครับในตัวของวารสารเฮริยอนนะครับซึ่งเป็นตัวสกอปัส คิว หนึ่ง นะครับได้รับการตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วครับผม
สิ่งที่เราครับคิดไว้ก็คือมีสักสามประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็คือเราจะปรับปรุงในเรื่องของอุปกรณ์นะครับตัวอุปกรณ์ให้สามารถใช้งานง่ายนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ต้นทุนที่ที่ถูกมากๆนะครับ ในสำหรับในส่วนของรถรถเข็นไฟฟ้านะครับจริงๆในราคาที่สูงของระบบทั้งหมดก็คือรถเข็นไฟฟ้านะครับหรือว่าวีลแชร์ไฟฟ้า เราก็อาจจะมีในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับที่สามารถไปขับเคลื่อนวีลแชร์ที่ที่ไม่ใช่เป็นวีลแชร์ไฟฟ้าได้ แล้วก็สามารถเชื่อมกับอุปกรณ์ของเราได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนที่ที่เป็นเราก็อยากทำให้ให้มันเกิดขึ้นจริง ก็คือส่วนที่เราอยากจะเชื่อมต่อระบบของเรา เข้ากับระบบ smart home หรือว่าระบบบ้านอัจฉริยะที่ดูแลผู้ป่วยในปัจจุบันนะครับ ถ้ามันเสริมเข้าไปได้ แล้วก็เราสามารถดูแลผู้ป่วย หรือเราสามารถมอนิเตอร์แล้วก็สามารถให้เขาสั่งงาน หรือเราสามารถสั่งงานติดต่อกับเขาผ่านระบบของเราได้นะครับในการสั่งงาน วีลแชร์ไฟฟ้าอันนั้นก็จะทำให้เขาเคลื่อนที่ไปทั่วทั้งบ้านได้เลย สามสิ่งนี้หลักๆนะครับที่เป็นประเด็นที่เรามองว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็ในอนาคตก็คือในเชิงพาณิชย์ที่ที่จะ สามารถเอาไปใช้งานได้ตรงนี้ครับ
ในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับ ทั้งผู้ที่เป็นสนใจในเรื่องของการจะเข้ามาศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าเข้ามาดูงาน หรือว่าเป็นผู้พิการนะครับที่อยากจะให้ลองมาใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ หรือผู้พิการที่สนใจอยากจะเข้าร่วมนะครับ เป็นผู้ทดลองในกรณีที่อยากจะได้ อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ สามารถจะติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเพจของเรานะครับ เพจชื่อว่านวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์นะครับ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปในตัว Facebook Page เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่านวัตกรรมสารสนเทศทางการแพทย์นะครับ หรือติดต่อเข้ามาที่สำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์นะครับ